มาออกกำลังกายแม่มีอาการเป็นจั่งใดจ้า
เป็นเหน็บชาตามตัวตามขาบ่มีแรงยางค่ะ
เป็นเป็นมานานแล้วเหรอจ้า
เป็นสี่ปีแล้วค่ะ แต่ก่อนได้ซักกระเท้ายางเอาค่ะ
กินยาอะไรก็
กินยาบ่หายค่ะ
ไปรักษา
พอมี ค่ะบ่หายก็พ่อมีชุมชนนี่ชุมชนดอนยานางหนึ่งนี่ออกกำลังเพื่อสุขภาพนี่เพิ่นก็เลย ซักส่วนมากค่ะ ก็เลยมาออกกำลังมันดีขึ้นค่ะดีขึ้นหลายอยู่จ้ะ ปีปีนึงพอดีแล้วจ้ะหนึ่งปี
ไงบ้างจ้ะ
ร่างกายแข็งแรงขึ้นจ้ะ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อก็แข็งแรงค่ะบอบอคือจะเกากับไปไปเดินได้ไปได้ค่ะก็ต้องใส่กระเท้าแล้วค่ะ
เดินได้วิ่ง
ค่ะวิ่งได้เดินได้ค่ะ อ๋ออยากให้คนที่กล้ามเนื้อบ่แข็งแรงที่ปวดแข้งปวดขามาออกกำลังเพื่อสุขภาพล่ะค่ะมันจะได้แข็งแรงขึ้นค่ะ เช่นฉันนี่ละ
แม่แต่ก่อนแม่เป็นชาชาตีนชามือชาขาเขาจังว่าแม่นของเจ้าของนี่ บัดนี้พ่อชาแล้ว แม่ยังบ่ทันออกกำลังกายตอนนั้น พอดีครับ แม่เลยเขามาทวงว่าแม่เป็นเบาหวาน แม่ออกกำลังกายได้ ได้เดือนนึงแล้ว เขาเลยมาทวงแม่ว่าเบาหวานมี เบาหวานร้อยสองร้อยสิบ แม่ได้ตกใจหลาย แม่ก็เลยไปหาหมอแม่บ่เสียแม่ไปหาหมอมันก็เลยลด แม่บ่กินข้าวมื้อนึงแม่มันเลยลดเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบห้า พอดีแม่ก็เลยมาออกกำลังกายเรื่อยๆเรื่อยๆ แม่ออกนี่อาทิตย์ละสามมื้อแม่ก็ยังออกอยู่บ้านเองคันเมื่อใดแม่ออกกำลังกายแม่ก็กระปี้กระเป๋าอยู่คันเมื่อใดแม่บ่ออกกำลังกายแม่ก็เมื่อย
มันก็เลยเป็นทำให้
แต่พัดแม่เป็นเบาหวานเขาว่าเบาหวานขึ้นเบาหวานลงแม่ก็บ่ฮู้ว่ามันขึ้นมันลงมันเป็นแบบไหนแม่ก็บ่ฮู้
แล้วคราวนี้พอออกกำลังกายแล้วมันเฮ็ดให้ร่างกาย
มันมันก็ดีขึ้นลูก มือมือนี่ก็บ่ปวดกลางคืนแม่ก็บ่ปวดมือแต่ว่ามันชาอยู่มันยังบ่ปวด
ดีขึ้นเนาะ
ว่าตลาดซื้อของซื้อหยังแม่ก็ไปจนว่าคนว่าเอาอายุจนเจ็ดสิบห้าปีแล้วไปจังไหนก็ไปได้ เอาร่างกายมันก็แข็งแรงไปได้อยู่แม่บอกเขา
เพราะอหย่างคะ
แต่ว่าร่างกายมันก็ ดีอยู่จิตใจก็ดีมันไปน้ำจิตใจเฮา มันถึงข่าวว่าร่างกายเฮาบ่นี่จิตใจเฮาแข็ง ว่าเฮาออกกำลังกายก็ได้ใจเฮาเอง
จ้า
เฮาบ่ออกเฮาก็บ่ได้เฮาออกกำลังกายบ่ได้สิว่าขี้คร้านก็สร้างแม่นแม่นแม่นแม่ว่าสบายไปนี้แม่ก็ต้องมาออกกำลังกาย
ใช่
โอ้ย แม่กับอ่อนเพลียนึกว่าสิเป็นอัมพาตพุ่นละ เออพอดี เพิ่นมาจัดอันเอ่อเอ่อเนี่ยโครงการออกกำลังกายนี่ ก็เลยบ้าออกกำลังกายน้ำหมูกันนะว่าซั่นก็ คือว่าสิมาฮอดหมองนี่เช้าสองสามเที่ย เออมามื้อแรกก็ นอนบ่ตื่นพุ่นละมื้อสองมื้อสามไปก็ดีขึ้นค่ะ ปีว่ามันปีละบ่ค่ะ แต่เริ่มต้นเลยแม่ค่ะผู้นั่นก็มาผู้นี้ก็มาเพิ่นเห็นยายคุณนี่กับยายเขียวดีขึ้น ตะกี้กินยาหยังกับว่าเศร้าอ่าพอมาออกกำลังกายเส้นมันก็ยืดได้ค่ะ บ่ได้ก้มได้เงยคือตะกี้ตะกี้นี่โอ้ยก้มๆเงยเงยก็ข้าง เดี๋ยวนี้ ดีขึ้นหลายค่ะแต่ก่อนนี่คนบ่ค่อยออกหลายได้ค่ะนี่พอแต่เห็นพวกยายนี่ออกนี่เพิ่นก็ลังมาหลายอยู่ค่ะ โอ้ คันผู้ใดบ่ท่านออกกำลังกายมาเด้อผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็ผู้นั่นก็ได้คันผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้คือบุญคือทานเฮานี่ล่ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นแกนนำเยาวชนงดเหล้าชุมชนนนทันสองค่ะ พวกเรามาร่วมกิจกรรมได้โดย เพราะว่าคุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นคนทำ โครงการนี้ขึ้นมา และได้เชิญชวนพวกเราได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ พวกเราก็ได้ไปชวนเพื่อนๆ ได้มาเข้ากิจกรรมเช่นกันค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะก็จะมีการรณรงค์ในชุมชนนนทันสอง พวกเราได้มีการร่วม งานของสสสก็คือได้ไปที่ถนนข้าวสารเอ้ยถนนข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ไปที่งานบุญบั้งไฟที่บ้านพระคือบ้างค่ะ พวกเราได้ นำข้อมูลสาระความรู้พวกนี้นะคะ มาเป็นสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวเองค่ะ เผื่อเวลาได้เจอสิ่งพวกนี้มากระตุ้นหรือ เรานะคะ เราจะได้รู้จักคำว่าปฏิเสธออกมันออกไปอะค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆในชุมชนนะคะ ให้มาร่วมกิจกรรมทำกับพวกเราค่ะ แล้วก็ชุมชนนี้นะคะจะได้เป็นชุมชนสีขาวปลอดแอลกอฮอล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อรู้สึกดีครับ รู้สึกดีมาก อยากให้มีโครงการนี้ต่อไป อยากให้ปลอดเหล้าให้ลดเหล้าไป เพื่อลูกหลานต่อไปต่อไปนะครับ ผมก็อยากให้ เยาวชนทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ปกครองออกมาช่วยดูแลเยาวชนเราด้วยนะครับ
มีโรคประจำตัวอะไรคะแล้วมีอาการยังไงบ้าง
ก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมโครงการศูนย์ติริยะสนทนาบำบัดนะคะ เป็นความดัน มีเป็นเบาหวานด้วยค่ะ เป็นโรคประจำตัวสองอย่าง
แล้วมีอาการยังไง
มีอาการก็คือเวียนศีรษะ แล้วก็ตาลายตลอดเวลา แล้วเสร็จแล้วปลายปลายแขนเนี้ยก็ชานะคะ ปลายนิ้วนี่ชา เข้าร่วมโครงการนี้คือประธานของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านการเคหะนี้ท่านนำมานำโครงการเข้ามาพร้อมกับคุณหมอศูนย์แพทย์วัดหนองแวง แล้วทุกคนที่มีอาการอย่างนี้ประธานก็ได้ประกาศว่าจะมีโครงการสุนทรียะสนทนาบำบัดมาเพื่อให้เรามาร่วมกิจกรรมกัน เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ ตั้งแต่ร่วมโครงการคุณหมอก็ให้แนะนำให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นพวกอาหารชีวจิตอะไรอย่างนี้ก็มีอาหารสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างถูกต้อง เพราะว่าพอมาช่วงนี้ ยาเบาหวานไม่ได้ทานแล้วค่ะ คุณหมอสั่งงดยาเบาหวานก็เป็นการดีไปอีกอย่างหนึ่งแต่ยาความดันก็ยังทานอยู่ เพราะคุณหมอบอกว่ายาความดันนี้เราต้องทานไปตลอดชีวิต แต่ยาเบาหวานนี้เลิกมาได้ประมาณหกเดือนแล้วค่ะ ที่ไม่ทานยาเบาหวานเลย
อ่า เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ เป็นมาตอนนี้ก่อนสิเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นมาห้าปีค่ะ โอ้ได้ประโยชน์หลายเลยค่ะ มันเฮ็ดให้เฮ็ดให้เราอารมณ์ดีขึ้นนะคะเฮ็ดให้อารมณ์ดีขึ้นแทนที่แต่ก่อนนี่เป็นคนที่ว่าหงุดหงิดเฮาบ่ค่อยสบายเฮาก็หงุดหงิดนะคะพอดีมาแล้วก็เพิ่นก็ให้เฮาให้ความรู้ในการที่ว่าปรับอารมณ์เจ้าของ เพิ่นก็มีวิธีถามวิธีหยังของเพิ่นหลายแหละค่ะคุณหมอเฮาก็ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก่อนบางทีเฮาก็บ่ค่อยคุยกับไผบางทีข้างๆบ้านก็บ่ค่อยคุยค่อยหยังพอดีเฮามาสิเฮาก็เออ ได้เป็นการที่ว่าคุ้นเคยกันขึ้นนะคะแต่คล้ายๆกับว่าได้ต่ออายุให้เฮานี่มีความสนุกสนานจิตใจดีขึ้น ได้ต่อสู้กับโรคในร่างกายเฮานี่ขึ้น สุขภาพจิตเฮาก็ดีขึ้นค่ะ ดีค่ะ โครงการนี่ให้ความรู้ดีค่ะ
มีอาการก็เวียนหัวเกี่ยวก็ไม่รู้ว่าเป็นความดันหรอกไปพบหมอหมอก็บอกว่าเป็นความดันความดันขึ้นสูงอย่างนั้นก็เลยรักษามาเรื่อยๆก็พอดีมาเข้าไอชุมชนเนี่ยมาเข้ากับชุมชนนี่ก็มีความคิดอะไรหลายอย่าง หลังจากที่เข้าร่วมศูนย์ทีบำบัดนี่ก็ได้ความรู้ได้ความคิดอะไรดีๆหลายอย่างออกไปสั่งสอนลูกหลานที่ครอบครัวก็ให้ไอรู้จักกับคนแก่ที่เป็นป่วยเป็นโรคนู่นโรคนี่ก็ได้แนะนำเข้ามาในโครงการนี้ค่ะ ได้เพื่อนได้ได้พูดได้คุยก็คลายเครียดไปด้วย คุณยายก็อยากฝากเชิญเชิญชวนผู้สูงอายุทั้งหลายเข้ามามาร่วมใช้เงินกองทุนสุขภาพเทศบาลนครขอนแก่นแล้วมาขอ เงินกองทุนสุขภาพไปใช้ด้วยเพิ่นขอได้ง่ายง่ายตัวมาขอเนี่ยยายก็ยังขอเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ว่าสิให้อยู่